เจ๊คะไปไหนคะขับซิ่งจังเลย
ลูกค้ารออีกที่หนึ่งแล้วว่าต้องรีบไปดูที่วันนี้สุดยอดวันนี้ลูกค้าดีมาก
โห ซิ่งมาก
เนี่ยซิ่งเลยดูดิ เนี่ยดูสิรถก็ดูไมล์ที่ขึ้นเยอะไม่ซิ่ง่ได้ยังไงล่ะ
อืม ใช
ซื้อเหมือนได้ของแถมเลยนะน่ะ ยอด แล้วเวแล้วสี่ประตูไอดีแม็กคันนี้นะขับดีมากเลยอ่ะเหยียบน้อยเดียวเป็นมาเหยียบนิดเดียวนิดเดียวเป็นมาเลยนะนุ่มนิ่มมากนุ่มเดียว
รถพุ่ง
ใช่รถพุ่งแล้วมันเกาะติดถนนมากเลยอะ ใช่ยังนิ่งเลยอ่ะมันแน่นอ่ะ บอกมันแน่นบอกไม่ถูกแล้วคันนี้มันมีฟังก์ชันด้วยนะนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่มันรุ่นไหนอ่ะ รุ่นตัวไหนอ่ะ
อันนี้ตัว Z ค่ะ
คำว่า Z นี่มันต่างกันยังไง
ตัว Z จะเป็นตัวท็อปค่ะ
อ๋อเออมีหน้ามันถึงขับดีมากเลย
ใช่ค่ะ
อ่ะรถนี้ปีอะไร
รถคันนี้ปีสิบเจ็ดค่ะ
ราคาปีสิบเจ็ด
ใช่ค่ะ
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่
ราคาอยู่ที่ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพันค่ะ
ห้าแสนเก้าป้ายแดงราคาเท่าไหร่ไม่แปดไม่เก้าแปดเก้าแสน
โอ้ป้ายแดงน่าจะเป็นล้านค่ะจี
หรอ
ใช่ค่ะ
โอเคเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากอันนี้ถ้ามีเครดิตมันก็ถ้ามีเครดิตมันก็ฟรีดาวอยู่แล้วเนาะ
มีเครดิตฟรีดาวน์ค่ะ
แต่ถ้าดาวลงมามันก็ลดลดหล่อนหย่อนผ่อนลงมาถูก
ใช่ดาวรถมาก็จะผ่อนถูกค่ะ
เออดีว่ะ เออจะถ้าไม่ถ้าฟรีดาวก็ดีดีจะได้ตังค์ที่เหลือไปทำกิน
อืม ใช
เอาไปลง่ทุนทำอย่างอื่นแล้วเอา เอาทุนมาเอาเอากำไรมาผ่อนเออก็ดีเนาะใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เออสำหรับคนที่ว่าเอาเงินไปทำอย่างอื่นได้นะจะได้มา ผ่อนเอาเงินไป ซื้อวัวมาเลี้ยง
เอาไป ใช่ค่ะเอาไปต่อยอด
อะไรอะนะ เออมาต่อยอดได้โดยไม่ต้องลงทุนแค่แค่เครดิตดีฟรีดาวไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาสำเนาทะเบียนรถก็ได้มั้งใช่ป่ะ
ใช่สำเนาทะเบียนรถเอามาแนบก็
รถ รถไถก็ได้
อัพยอดเป็นฟรีดาวน์ได้เลย
ได้ ใครสนใจทักเข้ามานะคะ
ได้ค่ะสนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ศูนย์แปดเก้าแปดสามหกเจ็ดเก้าแปดแปดค่ะ
อืมจำได้แล้วเหรอเบอร์เนี้ยโอเค
<laughs> อ่า